เอ๊ะก็ตำส้มตำครับวันนี้ก็ปกติแล้วกินส้มตำอยู่แล้ว อันนั้นฝั่งนู้นเนี่ยเว็บเว็บหรือยังเนี่ย
เวลาค่ะ
จ้าเป็นเจงหน่อไม้ อืมเอามานี่เลย แล้วก็มีมีปลาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เวฟมาให้หมดเลยเวฟมาให้หมดเลย อืม
พวกเล็กไปสากใหญ่เกิน
อืมอืมจะกินแล้วแต่วันนี้จะจะจะตำน้ำปลานะ
ตำน้ำปลา
ใช่จะตำน้ำปลา
โอ้วันนี้
อันนี้ขาดไม่ได้แน่อันเนี้ย
อ่าใส่เลยใส่เลยเขาหูอยู่แล้วแหละ
อืม
พอแล้ว
อืม อืมไม่พอหรอก
อืมอ่าใส่หลายฉบับเขือนั่น
อืม
ขายของอะขาดทุนพอดีใส่แบบนี้
ไอ้พวกพ่อเครื่องอืมอันนี้ต้องใส่ครับตามน้ำปลาครับ
อีหยังอีน่ะอีหยังก็เป็นขวดสีจังซั่นน่ะนะ
อ่านี่ นี่นี่เขาบอกว่าลดโซเดียมไงลดลดเค็มเนี่ยก็ก็ดูแล้วกัน
อ๋อ
อืมลดโซเดียม
อ๋อลดโซเดียมลดความความเค็มลงไปสามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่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 
อืม กินแล้วมันก็ดีเพื่อสุขภาพ
อืมเพื่อสุขภาพ
นี่ไงคะตำน้ำปลาก็คือไม่ต้องใส่อย่างไรซิแต่น้ำปลาใส่อย่างเดียว
แมนตำน้ำปลาจ้ะตำน้ำปลา
อืม ถ้าถ้าน้ำปลาเขาดีแท้อร่อยแท้หอมแท้ไม่เค็มมาก
อืม
อร่อยค่ะ
อืม แต่ว่าเขาส่งมาให้น้อยนิด
ก็
เจ็ดแปดขวดเอง
เออ ก็ตามค่าตัวนั่นแหละ อืม
อืมค่าตัวกูเหรอ
เออนั่นแหละค่าตัวสามสี่ขวดละพอแล้ว
ส่งมาใหม่ ส่งมาเยอะๆเลย อืม
เอาอันนี้ก็คุณก็กินหลายรสนี่ อ๋ออันนี้ต้นตำรับ
ไม่ใช่ อันนี้ดั้งเดิมดั้งเดิมของเขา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 
ดั้งเดิมเขาอืม แต่ที่บ้านเราก็ซื้อกินมา ไม่รู้กี่กี่ปีแล้วเป็นเนาะตั้งนานแล้ว
อืม แต่ว่า
แต่ขอบคุณนะคะที่ส่งมาให้น่ะ
เอ้ยส่งมาให้เจ็ดแปดขวดอย่าส่งมา
เออ
อย่าส่งมา ใช่ อย่าส่งมา
เพราะคนที่บ้านเยอะ
คนที่ว่ามันเยอะอืมโอเควางนี่อันนี้มาแล้วข้าวมาแล้วครับ
ข้าวมาแล้วค่ะ
แล้วก็อันนี้ อันนี้เว็บยัง
อันนี้ เวลาล่อหนึ่งค่ะ กลัวกลัวแข็ง
ไปเว็บใหม่ไปเว็บใหม่เลย
เอาเวียใหม่
อ๋อ
เออเว็บเว็บเว็บไหนอ่ะ
อืม เวชาลิโอไม่ใช่
อืม
นี่มาแล้วค่
มาแล้วค่ะ
โอเคอันนี้เว็บ
ะ
นี่อันนี้
ยังอันนี้เว็บยัง
เวียแล้วค่ะเวียแล้วค่ะ
เกงหน่อไม้
โอเคไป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 
อันนี้ปลาปลาช่อนเผา แต่ว่าแม่บ้านเขาน่ารักเขาดูแลเขากลัวกลัวก้างติดคอเขาก็เลยแกะให้เรียบร้อย
อืม
นี่นะคะยัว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 
นี่แต่น้ำปลานะ นี่แต่น้ำปลาไอ้ไอ้เนี้ยแต่น้ำปลาเนี่ย
เอ่อสูตรลดโซเดียมของอ่ายี่ห้อหอยนางรมค่ะ
เออเนี่ย
น้ำพาไอ้ยน้ำพา
อืมไปแล้วกูว่า
น้ำพา น้ำพา ไม่เดี๋ยวขอ หิวน้ำไงก็เลยพูดผิด
อืม
หิวเบียร์นี่แหละ ได้แล้วได้แล้วซิมเบิงขอซิมนะ
บ่ต้องซีมจ้ะ
อืม
อันนี้เขาแบบชัดเจนแล้วจ้ะ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องชิม ของเขาน้ำปลาเขาชัดเจน
ชัดเจนแต่ว่าไอ้ส่งมาเจ็ดแปดคนอย่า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 ส่งมา เอามาเยอะๆบ้านบ้านหลังนี้มันเยอะอืม
อืมใช่เออให้เขากิน
เข้าใจป่ะเนี่ย
ให้ให้กินได้สักปีหนึ่งก็ดี อันนี้กินได้สามวันก็หมดละสองวัน
อืม ไอ้ส่งมาแปดขวดนี่มันวันเดียวก็หมดแล้ว มันตามมาทั้งวัน
ของอร่อยเด็กก็ชอบกินด้วยนะน้ำปลาทีนี้ไม่ยอมกินยี่ห้ออื่นนะเด็กอะ่ะ
ไป
เด็กที่บ้านแม่บ้านเขากินด้วย เออ ต้องส่งมาเยอะๆนะคะ ไม่เอานะคะลังเดียว
อืมไปใส่นี่ตักข้าวมา
นี่ไงคะข้าว
มาเลยแล้วตักไปเลยกินแล้วอืม
อืม โอ้ยเฮียทำไมเนี่ย
กินแล้วกินแล้วไม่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 คุยกับใครแล้ว
โอ้ย อ่าอ่าเสร็จแล้วค่ะ ทีนี้กินแล้วค่ะเหยาะใส่ปลาเผานะคะ อืม โอ้ยพอแล้ว
เฮ้ยไม่ต้องนั่นมันลดมันลดโซเดียม
อืม อืม อืมหือชิมแล้วเมื่อกี้ อร่อยมากเลยอะส้มตำใส่น้ำปลาอืมเป็นไงแซ่บปะ
อืมครับ
แกงหน่อไม้คนกินแล้วก็ไปนอนโกนสูดๆในห้องมาเลย
อืม
เฮ้ยอันนี้เนื้อ เนื้อทอดของคุณนายกโอบะนะฮะ นายกอาโบะ
อืม
ขวดเขาสวยจังเลยไม่อยากกินเลยอ่ะเนี่ย ขวดสวยเกิน อืมน้ำลายแตกพ่อกันได้อสันจะได้กินน้ำ
อืม
อืมๆโอเค bye bye ก่อน bye ไหวบ่ล่ะ <laughs> สรุปได้ส่งส่งมาแค่นี้พอนะส่งมาพ่อละลายหิวเบียร์ละไปแค่นี้เด้อ
อืม
อืม